สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Channel นะครับ หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น Channel ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาโอ้ยเราจะมารีวิวนะครับ รถแข่งของผมนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ารถแข่งรถอะไรนะฮะ นั่นแน่รอไหม แต่วันนี้เราจะมารีวิวกันแบบว่าเจาะลึกกันเลยว่า ไอ อาร์ สิบห้า คันนี้นะครับ มันทำอะไรไปมั่งนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ สนใจที่กำลังจะ อยาก แข่ง ในสนามนะครับว่าต้องทำอะไรมั่งต้องเตรียมอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยกันแบบว่ามีสาระปกติไร้สาระกันเกือบทุกคลิปนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยดีกว่าไปนี้จะเป็น Yamaha Yzf นะครับ อาร์ สิบห้า นะครับเป็นรถแข่งของผมเองนะครับผมเบอร์อะไรไหม เจ็ดหนึ่งหนึ่งเลยนะครับตามช่องนะครับผมอันเดี๋ยวผมจะบอกท้ายว่าไอเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่มีความหมายยังไงนะครับผม นะครับคันนี้เป็น Yzf r สิบห้า หรือ อาร์ สิบห้า นะครับผม คันนี้เขาบอกว่าผมนั้นได้ modify นะครับจากร้านหัวร้อน Racing Team นะครับผมหรือทีมที่ผมอยู่ใน สังกัดอยู่ตอนนี้นะครับผมคันนี้ก็ เขาบอกว่าเป็นรถ standard นะครับในกติกาของการแข่งขันของ Yamaha Championship นะครับผมคันนี้ลงทั้ง Yamaha Championship แล้วก็ งาน Pinarelli Superbike Magazine ด้วยนะครับผมคันนี้ก็ คันนี้นะครับเขาบอกว่าแต่งกันแบบว่า หมดไปหลายบาทเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับคันนี้ก็ถ้าดูเผินๆสีก็อันนี้ทำเองหมดเลยนะครับสีตรงสีฟ้าเนี่ย สีฟ้านี่อันนี้ทำเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการ modify นะครับผมตัวนี้ก็ modify กันหลายจุดเลยนะครับเครื่องเดิมนะครับผม ตัวเบรกนะครับก็จะเป็นเบรกเดิมเป็นเบรก standard แต่เปลี่ยนสายเบรกเป็นของ Öhlins นะครับผมตัวนี้ก็ มีชิวหน้าแต่งนะครับผมเป็นชิวใสนะครับบางคนก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ชิวรุ้งเพราะ ผมไม่ใส่ชิวรุ้งครับเพราะเวลาหมอบไปมันมองไม่เห็น track แน่นอนนะครับกิ้ง นะครับผม แล้วก็นะ เป็นสายทางของ Öhlins นะครับผม ใช่ไหมเอ่ย Öhlins หรือ R Racing จำไม่ได้แล้วอ่าน่าจะ R Racing นะครับโช้คหน้าก็เป็นไส้งาไส้เดิมนะครับแต่โมโดยการเซ็ตน้ำมันใหม่ ส่วนตัวยะล้อนะครับเป็นของ Racing Boy นะครับตรงรุ่น อาร์ สิบห้า ยางเป็น ไอ อาร์ ซี ไอ เอส เอส ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ นะครับผม ดูเลยรอบคันแต่ผมไล่จากฝั่งท่อไปก่อนแล้วกันหมอกองก็ไม่มีอะไรครับโล่งๆครับดูสด แล้วก็ ตัวนี้เป็นแข้งนะครับผมเป็นกาดแข้งเป็นไฟเบอร์นะฮะแล้วก็อกล่างนะครับอกล่างแต่งอกเป็นของอกสนามเลยนะครับมี เอ่อเกียร์โยงนะครับจากทางบูชินะครับผม เกียร์โยงของบูชิส่วนท่อนะครับเป็นของน้าหนูลำลูกกานะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปเสียงด้วยเดี๋ยวผมมีคลิปเสียงให้นะครับส่วนเบรกหลังอ่ะสายเบรกหลังผมใช้เป็นของ Racing Boy นะครับผมเห็นไหม อาร์ ซี บี นะครับ ตัวโช้คหลังเป็นของ Gassy นะครับตรงรุ่นนะครับ อาร์ สิบห้า อันนี้เป็น Gassy Modify มาโมอีกแล้ว เขาบอกว่าโมแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ยางเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับแต่ บางคนก็บอกว่าเฮ้ย ขี่ในสนามยางต้องใหญ่ดิไม่ใช่นะยางต้องเล็กนะครับเพื่อในการเข้าโค้งที่ไวขึ้นนะฮะตัวนี้เป็น ไอ อาร์ ซี Yzf ศูนย์ศูนย์สาม นะครับเห็นไหม ย้อนแสงมองไม่เห็นชิบหาย อ่ะ อ่ะเห็นยัง ไอ อาร์ ซี ตัวนี้เป็นยางเกรดแข่งของทาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ส่วน Pirelli ผมใช้ตัวอ่า Diablo Rosso เอส ซี นะครับเห็นไหมตัวนี้ ไซส์ร้อยสามสิบนะครับตัวนี้มีจำหน่ายทั่วไปนะ มีจำหน่ายทั่วไปนะครับยางตัวนี้มีจำหน่ายทั่วไปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เรื่องของ Modify ก็จะมีต่อนะครับกล่องตัวนี้เป็นใส่เป็นกล่องเดิมอยู่ ตอนตอนแรกใส่กล่องแต่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้ถอดถอดกล่องออกไปแล้วแล้วก็นี่ก็จะเป็น โซ่สเตอร์อลูมิเนียมครับโซ่เป็น ดี ไอ ดี นะครับผมเกรด นะ ซี สี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้านะครับผมของ สี่หนึ่งห้า ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสเตอร์ ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ผมสั่งทำมานะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะอันนี้ผมสั่งทำอยู่ ทำได้ตั้งแต่อ่ารถเล็กยันรถบิ๊กไบค์เลยนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมรับสั่งทำอยู่นะครับโอเคมา เห็นไหมตัวนี้ก็เป็นเกียร์โยงนะครับที่บางคนก็งงว่ามันคือเกียร์โยงอะไร ตัวนี้คันเกียร์ของ Exciter นะครับสามารถนำมาใส่ได้นะแต่ต้องเป็นเกียร์โยงแบบนี้นะครับตัวนี้มันทำแบบ สนามนะครับก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่าลืมบอกเลยตัวนี้ดูแฮนด์แต่งนะครับ แฮนด์ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ อันนี้ถอดเลือกพวกสายฟงสายไฟไฟลงไฟเลี้ยวอะไรออกหมดเลยเหลือแค่เรือนไมล์นะครับเห็นไหม อ่า ทั้งหมดนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ผมซื้อมานะครับใน ตอนนั้นไมล์อยู่แค่เจ็ดพันโล อ่าไมล์ไมล์ยังเดิมอยู่เลยไหม ไมล์หมื่นกว่าโลเอง นะครับส่วนใหญ่ขี่ในสนามแทบไม่ได้ขี่บนลงถนนเลยนะครับ นะ เบาะเดิมนะครับเดี๋ยวจะมีข้อเบาะพอดีข้อเบาะเอาไปทำสีอยู่คุณพ่อเขาอันนี้คุณพ่อผมเป็นคนทำให้นะครับชุดสีผมไม่ค่อยมีเวลาว่างทำ พอว่างก็เลยทำให้นะครับ โอเคนะครับถ้า ส่วนนะครับผมส่วนใครที่อยากจะลงแข่งสนามนะครับผมเขาบอกว่าต้องมีทุนทรัพย์ในระดับหนึ่งเลย อ่าทั้งคุณต้องมีตัวรถนะครับตัวรถของตัวเองนะครับผมชุด racing นะครับก็ขั้นต่ำถ้าซื้อมือสองก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน ถึงหลักหมื่นนะครับถ้า ถ้าจะดูดีๆก็ไปดูร้านแนะนำร้าน Paddock ก็ได้ครับร้าน Paddock ก็ช่วงนี้ก็จะมีลดราคาเรื่องของ ชุด racing suit แล้วก็จะมีพวกรองทงรองเท้าหมวกมืออะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อ safety ไว้นิดนึงนะครับบางคนบอกว่า เฮ้ยมันลงง่ายจริงๆมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ คุณต้องฟิตร่างกายตัวเองเพื่อที่จะไปลงแข่งในงานงานหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะฮะอย่างตอนนี้ผมก็ฟิตร่างกายเพื่อจะไปแข่งงานของ Yamaha Championship ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็ต่อจากพฤศจิกเจ็ดปุ๊บ ก็ต่อด้วยสนามพีระต่อเลย <laughs> ห่างกันสี่วันเองนะครับ ก็ติดตามชมกันด้วยนะครับส่วนตัวท่อเออลืมบอกนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายลืมลืม ลืมถ่ายลืมลืมถ่ายคลิปเสียงท่อให้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้ตัวนี้ท่อตัวนี้จะเป็นสเต็ปลูกหกสองนะครับผม อันนี้มันจะมีสเต็ปลูกเดิมจะเบากว่านี้หน่อยแต่เนี่ยเป็นสเต็ปลูกหกสองตัวเนี้ยผมก่อนหน้านี้ผมลงงานพินาลี่ ผมใส่สเต็ปเอ่อใส่เครื่องนึงไว้แต่อันเนี้ยตัวเนี้ยเป็นเครื่อง standard ก่อนหน้านี้ผมใส่เครื่องหกสองไว้มันจะลั่นกว่านี้นิดนึงแต่นี่ก็ลั่นเหมือนกันนะ อันนี้แนะนำนะครับว่า เหมาะกับการอ่าใช้เฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังดีกว่า เสียงมันก็จะแบบลั่นๆนิดนึง พอ โอเคเราสตาร์ทให้ฟังแค่นี้พอนะครับ ถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่ง ส่วนถ้าทุกคนที่ใคร ใครที่เคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้ทุกคนจะจำ Aerox ผมได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันก็เป็นรถสนามแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำความสะอาดอะไรมันก่อนเพราะพอดีช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้ฝนมันตกหนักก็จอดไว้ ค่อนข้างนานแล้วรถมันกังนิดนึงก็เลยไม่ได้เอามาถ่ายด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอาเอามาถ่ายด้วย ก็คันนั้นก็ทำเป็นสองร้อย Open นะครับไว้ลงรายการสองร้อย Open ของ Pinarello นะครับก่อนหน้านี้เอาไว้ลงของ Yamaha Championship เหมือนกันเป็นกดเครื่อง Standard นะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวเพิ่มเติมกับรุ่นรถ Standard กับรุ่น Open มันแตกต่างกันยังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เราให้ดูกันแบบชัดเจนแล้วว่าการทำรถสนามนั้นมันต้องใช้ทุนทรัพย์ที่สูงมากสูงจริงๆอันนี้พูดจริงๆว่าสูงมากนะครับ <coughs> มีขั้นต่ำก็ ต้องมีหลักแสนขึ้นแน่นอนครับอย่างไอ อาร์ สิบห้า เนี่ยผมทำไปประมาณหลายแสนเป็นแสนแล้วนะเครื่องสองตัวนะครับผมแล้วก็เรื่องอะไหล่ยางอีกแต่ยางยางหนึ่งชุดหนึ่งถ้าขี่แบบไม่ได้โหนอะไรมากนะครับใช้ได้ถึงหนึ่ง season เลยนะครับผมสี่ season โอเคนะครับก็อย่าลืมก็อย่าลืมนะครับถ้าใคร ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันนะเพิ่งกลับมาทำจริงๆครับก่อนหน้านี้ไม่มีเวลาเลยสามปี ผมจะทำจะทำก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะฮะก็ทำแต่งานอย่างเดียว ก็วันนี้ก็ช่วงนี้ว่างแล้วก็กูว่างงานด้วยแหละฮะ ก็เลยมีเวลาว่างมาทำคลิปให้ทุกคนได้รู้ว่า ชีวิตหลังที่ผมเงียบๆกันไปแล้วก็ กลายมาเป็นชีวิตนักแข่งในตอนนี้มียังไงบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวผมมีไปถ่ายที่สนามกันด้วยนะเก็บบรรยากาศให้ชมกันได้เลยนะครับว่าที่สนามเขา มีการเตรียมตัวกันยังไงวุ่นวายกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับก็วันนี้ขอขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับตอนนี้สวัสดีครับ